คุณเคยได้ยินเรื่องราวความขัดแย้งที่สั่นคลอนรัฐปีนังไหม นั่นคือสงครามกลางเมืองปีรัก เหตุการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์มาลายู เรื่องราวเริ่มจากการแย่งชิงอำนาจเหนือแหล่งแร่ดีบุกมหาศาล ใครจะได้ครอง ใครจะเสีย อำนาจเดิมพันสูงลิบลิ่ว การต่อสู้ระหว่างหัวเมืองต่างๆ รุนแรงถึงขั้นที่ชาวจีนอพยพจำนวนมาก เข้าร่วมกับฝ่ายต่างๆ อย่างดุเดือด คุณรู้ไหมว่า สงครามนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิงดีบุก แต่เป็นการปะทะกันของวัฒนธรรม และผลประโยชน์ที่ซับซ้อน การแทรกแซงของอังกฤษยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก และจุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่อังกฤษเข้ามาไกล่เกลี่ยโดยอ้างความวุ่นวายทำให้พวกเขาได้โอกาสเข้ามามีอำนาจเหนือ Perak อย่างเต็มตัว สงครามกลางเมือง Perak จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า ความขัดแย้งภายในสามารถเปิดประตูให้มหาอำนาจเข้ามาครอบงำได้เสมอ นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์อันน่าตื่นเต้น ติดตามเรื่องราวมาลายูที่น่าค้นหาไปกับผมในครั้งต่อไปนะ